เอาละครับกราสีผมมาพบกันแล้วของระดับนิจาระบบคัดลอกพสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ 2577 ถึงตอนที่ 2578 นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับณภูเขาโลหิตโบราณหลังจากที่ได้รับหินต้นกำเนิดนิรันดร์เย่เทียนก็เริ่มใช้หินต้นกำเนิดนิรันดร์ในการเปลี่ยนแปลงกระดูกแห่งนั้นต่อไปและทำให้กระดูกแห่งนั้นเปลี่ยนแปลงในครั้งที่7ที่สำเร็จแต่เพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งที่7ได้อย่างสมบูรณ์แบบอาชญาจะได้ในสวรรค์จะต้องใช้หินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์จำนวนมากกว่าเดิมดังนั้นหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ที่เขามีมันจึงยังไม่เพียงพอซึ่งเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงพวกมันได้บางส่วนเมื่อเวลาผ่านไปกระดูกแห่งนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นขอบเขตการเปลี่ยนแปลงกระดูกเจ็ดขาได้บางส่วนและนอกจากนี้เย่เทียนยังได้สร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์แม้ว่าเขาจะล้มเหลวในคำไม่ทั่วแต่ในที่สุดเขาก็สามารถสร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อันที่สามขึ้นมาได้สำเร็จณดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ภายในที่ไหนสักแห่งเย่เทียนได้ทำการต่อเพื่อทำการทำตาพื้นที่มิติได้เวลาหมัดนี้ดีจริงๆเราจะทำการได้มันป่าหมัดที่แท้จริงในสวรรค์เขาได้สร้างหมัดที่แท้จริงในสวรรค์นี้ให้กับร่างกายรอลิงยักษ์นิรันดร์ของเขาก่อนหน้านี้ณด้านนอกของขอบเขตทะเลอาณาเขตเขาได้ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์แสงสีทองในสวรรค์แทนซึ่งเผ่าพันธุ์โลหิตเยือกแข็งต่างก็ได้เห็นพวกมันดังนั้นทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์นี้มันจึงได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาและถ้าหากร่างกายขับรอลิงยักษ์นิรันดร์ของเขาได้ใช้ทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์เหนือสวรรค์ดังกล่าวอีกมันก็มีความเสี่ยงสูงที่จะถูกเปิดเผยขึ้นมาดังนั้นเขาจึงได้สร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ที่เป็นกระจำตีไปให้กับร่างกายของเขาหลังจากที่สร้างหมัดที่แท้จริงในสวรรค์แรงพลังงานต้นกำเนิดเหนือสวรรค์ของเย่ทีก็ได้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและร่างกายของเขาก็ได้แข็งแกร่งเช่นกันแถมความแข็งแกร่งของเขายังเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยณพระราชวังตุนเทียนร่างกายของลิงยักษ์นิรันดร์ของเย่เทียนได้เดินทางกลับมาในที่นี้อีกครั้งเพื่อทำการศึกษาวิธีการสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์โดยที่มีจุนชูทำการเฝ้าดูอยู่แต่แน่นอนว่าจุนชูไม่คิดว่า เย่เทียนจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ดังนั้นเขาจึงเตรียมปกป้องร่างกายของเย่เทียน เมื่อเย่เทียนนั้นล้มเหลวเขาได้ทำการหลับตาและทำการฝึกฝนต่อไป โดยทิ้งเพียงร่องรอยของจิตจำนงเอาไว้บนร่างกายของเย่เทียนโดยไม่ได้ใส่ใจมากนัก และในครั้งนี้เย่เทียนได้ทำตามวิธีการของการฝึกฝนหมัดที่แท้จริงในสวรรค์และในที่สุดตุ้มหมัดที่แท้จริงในสวรรค์ก็ได้ถูกแสดงออกมาโดยเย่เทียนและเมล็ดพันธุ์ของพลังงานต้นกำเนิดในสวรรค์ก็ได้เติบโตขึ้นภายในร่างกายของเขา จากนั้นทั่วทั้งร่างกายก็ได้ถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานในสวรรค์นับไปทั่ว นี่มันคือจุนชูรู้สึกตัวตึงและจ้องไปที่แรงพลังงานในสวรรค์ที่ทำการห่อหุ้มร่างกายของเย่เทียนเอาไว้ซึ่งเขาเข้าใจเป็นอย่างดีมากว่านี่คือสัญญาณของการกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ดีมากเจ้าเก่งไปอย่างมากจุนชูรู้สึกตื่นเต้นเขานั้นได้ทำการรับลูกศิษย์มามากกว่าหนึ่งคนและลูกศิษย์ทุกคนของเขาต่างก็มีความหวังที่จะสามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์แต่ในท้ายที่สุดลูกศิษย์คนอื่นของเขาต่างก็ทำการยอมแพ้ไปทีละคนเพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขาต่างก็ทำการศึกษาพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์มาเป็นเวลาหลายปีนับไม่ถ้วนแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะสามารถสร้างพวกมันขึ้นมาได้สำเร็จพวกเขาได้ทำการให้ฝนมา100,000 ลูกโบราณ1 ล้านลูกโบราณหรือแม้กระทั่ง10 ล้านลูกโบราณแต่การศึกษาและการสร้างของพวกเขานั้นมันก็แทบจะสิ้นหวังแม้ว่าจุนชูจะทำการช่วยชีวิตของพวกเขาเอาไว้ก็ตามแต่เมื่อผ่านไปเป็นเวลาหลายปีพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนไปทั่วและจะต้องได้รับการเยียวยามานับครั้งไม่ถ้วนอาจจะกล่าวได้ว่ารากฐานการนำของพวกเขามันไม่สามารถรอหลับตาและดูหน้าสภาวะหยุดนิ่งแล้วใครกันแต่สามารถแบกรับสิ่งเหล่านี้ได้ดังนั้นลูกศิษย์คนอื่นของเขาจึงได้ทำการยอมแพ้ไปบรรพบุรุษจุนชูมีความหวังเพียงแค่เล็กน้อยสำหรับเย่เทียนแต่เขาก็เชื่อว่าเย่เทียนนั้นยังมีความหวังอยู่ตราบใดที่เย่เทียนยังคงยืนหยัดต่อไปเขาก็ยังคงมีความหวังที่จะสามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์แต่เขาเองก็กลัวว่าเย่เทียนจะไม่สามารถยืนหยัดได้เช่นกันแต่โดยไม่คาดคิดเมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่นานเย่เทียนก็สามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์นี่มันไม่ใช่เหตุผลของการมีศักยภาพและความรอบรู้แต่มันเป็นเรื่องของโชคช่วยลูกศิษย์ของข้าโชคดีไม่จริงๆทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์สามารถสร้างขึ้นมาได้โดยการสร้างครั้งใดครั้งใดและถ้าหากเราโชคดีเราก็จะประสบความสำเร็จโดยโชคชะตาแต่ถ้าหากท่านไม่โชคดีแม้ว่าจะทำการสร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์เป็นครั้งที่สองมันก็ต้องใช้เวลาหลายปีอย่างไรที่สุดจุนชูได้คิดไปในใจ แต่ตราบใดที่คุณสามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์คุณก็จะกลายเป็นสิ่งที่อัจฉริยะจำนวนเต็มไปทั่วต่างก็ใฝ่ฝันถึงฮ่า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 พันธมิตรสัปดาห์นิรันดร์ของพวกเรามีอัจฉริยะระดับในสวรรค์แล้วจุนชูรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ทำการเปิดเผยเรื่องนี้ในทันทีแต่เขายังคงทำการปกปิดมันต่อไปโดยรอให้เย่เทียนทำการเปลี่ยนแปลงขั้นสุดท้ายได้สำเร็จและได้กลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ที่แท้จริงก่อนค่อยทำการเปิดเผยเรื่องนี้เวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆและในวันนี้ในที่สุดร่างกายของคนเย่เทียนก็ได้เปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์และก็ได้กลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์หลังจากที่สามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์แล้วจุนชูก็ได้พาเย่เทียนออกไปทำการประกาศตัวตนหลังจากนั้นไม่นานขอบเขตกระดับกระดูกเรือของเผ่าสัปดาห์นิรันดร์ทั้งหมดก็ได้รู้แล้วว่าร่างกายของคนเย่เทียนที่เป็นลิงยักษ์นิรันดร์ผู้มีชื่อว่าตงจัวสามารถที่จะกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ซึ่งมันทำให้พวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้สึกอิจฉาและพอลิงยักษ์นิรันดร์ก็ได้ตกตะลึงในทันทีพวกเขาไม่คิดเลยว่าตงดวงของพวกเขาจะเปลี่ยนจากลิงยักษ์นิรันดร์ทั่วไปกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ในช่วงเวลาสั้นๆนี่มันน่าเหลือเชื่อมากเกินไปในช่วงเวลาต่อมาบรรพบุรุษจุนชูก็ได้ทำการจัดงานเลี้ยงให้กับร่างกายของคนเย่เทียนเพื่อทำการฉลองที่เขาสามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ได้และจากงานเลี้ยงแห่งนี้เย่เทียนได้รับทรัพยากรมามากมายงานเลี้ยงดังกล่าวได้ดำเนินการเป็นเวลานานหลังจากนั้นก็ได้สิ้นสุดลงท่านอาจารย์เย่เทียนได้เดินทางมาหาจุนชูอีกครั้งในขณะนี้จุนชูได้ทำการหยิบหินต้นกำเนิดแห่งนิรันดร์จำนวน300ก้อนออกมาตรงตัวหินต้นกำเนิดแห่งความนิรันดร์เหล่านี้มันได้รับการพิจารณาให้เป็นรางวัลสำหรับเจ้าในการที่เจ้าสามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ได้จุนชูนั้นเป็นคนใจกว้างเป็นอย่างมากขอบคุณขอรับท่านอาจารย์เย่เทียนได้กล่าวขอบคุณออกมาหินต้นกำเนิดนิรันดร์300ก้อนนี่เป็นรางวัลขนาดใหญ่ซึ่งเขาสามารถได้รับมันได้โดยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆหลังจากที่มีหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์จำนวน300ก้อนเขาก็ตั้งใจที่จะทำการยกระดับร่างกายของเราคนนี้ให้เข้าสู่ขอบเขตกระดับกระดูกขั้นที่6ก่อนซึ่งมันจะทำให้จุนชูรู้ว่าเขานั้นได้ทำการใช้งานพวกมันถ้าหากเขาไม่ทำการยกระดับรากฐานกระดังพวกของเขาจุนชูก็คงจะสงสัยอย่างแน่นอนว่าหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์นั้นมันได้ถูกใช้ไปอย่างไร ซึ่งในเวลานั้นเขาจะไม่สามารถอธิบายอะไรได้สำหรับหินต้นกำเนิดนิรันดร์ในส่วนที่เหลือเขาจะทำการส่งมอบให้กับร่างกายคารกที่แท้จริงของเขาจะรับและปล่อยให้ร่างกายคารกที่แท้จริงของเขาทำการเปลี่ยนแปลงกระดูกแทนนั้นเมื่อเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งด้วยความช่วยเหลือของหินต้นกำเนิดนิรันดร์รากฐานการเพาะของร่างกายคารกของเย่เทียก็ได้รับการยกระดับไปสู่ขอบเขตสูงสุดของขอบเขตกระดับกระดูกห้าครั้งและได้เจอขอบอีกครั้งสำหรับพยาระดับในสวรรค์มันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะทำการทดลองผ่านครอบครัววิธีการที่ง่ายที่สุดในการทดลองผ่านครอบครัวก็คือการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อย่างที่สองเพื่อทำการยกระดับแต่การสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อันที่สองนั้นมันก็เป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากและแน่นอนว่าการสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อันที่สองของอัจฉริยะในสวรรค์มันนั้นจะไม่ล้มเหลวแต่อย่างมากที่สุดพวกเขานั้นก็จะรับบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งมันสามารถฟื้นฟูได้ด้วยเหตุนี้อัจฉริยะระดับในสวรรค์จำนวนมากยังคงต้องใช้เวลาหลายปีในการที่จะสร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์เพื่อที่พวกเขาจะสามารถยกระดับได้สำเร็จ 100% แต่ถ้าหากคุณไม่อยากเสียเวลาก็ให้มองหาโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยใช้ทรัพยากรขั้นสูงอื่นๆมากมายเพื่อทำลายครอบครัวถึงแม้มันจะล้มเหลวอยู่เสมอแต่มันก็ยังมีความหวังที่จะประสบความสำเร็จเย่เทียนไม่จำเป็นที่ต้องมองหาทรัพยากรอื่นๆและเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์เขาได้สร้างทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อันที่สามขึ้นมาได้ด้วยตัวเองซึ่งร่างกายของเราดีสามารถใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ดังกล่าวเพื่อทำการยกระดับไปได้เดนเย่เทียนจึงเลือกที่จะใช้แสงสีทองในสวรรค์เพื่อทำการหลอมรวมเข้ากับร่างกายของตัวเองทำให้แรงต้นกำเนิดพลังในสวรรค์พุ่งสูงขึ้นไปอย่างมากหลังจากนั้นคอขวดดังกล่าวก็ได้ถูกทำลายคอขวดได้ถูกทำลายแล้วร่างกายของเราได้กลายเป็นระยะจะเดิมสวรรค์ในขอบเขตกระดับเป็นกระดูกหกครั้งเย่เทียนได้กล่าวภายในใจในเวลาต่อมาหลังจากที่เขาทำให้รากฐานการเพาะมีความมั่นคงแต่เขาก็เริ่มทำภารกิจอื่นๆจำนวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะสามารถได้เปรียบคะแนนช่วยเหลือของพีระมิดสัตว์ตายนิรันดร์และทำการได้เปรียบหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์ในขณะนี้เขาได้รับสถานะที่สูงไปอย่างมากภายในพีระมิดสัตว์นิรันดร์และมีคุณสมบัติที่จะสามารถได้เปรียบหินต้นกำเนิดนิรันดร์หลังจากที่เขาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จเขาก็ได้รับคะแนนช่วยเหลือให้กับตัวเองเป็นจำนวนมากและเมื่อรวมกับความช่วยเหลือจากตุนชู ร่างกายของเขาในพันธมิตรสารนิรันดร์ก็ได้รับหินต้นกำเนิดนิรันดร์เป็นจำนวนมากแต่เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วร่างกายของเขามันก็เป็นร่างกายของคนอื่นแม้ว่าร่างกายของนี้จะมีรอยตาประทับของพรสวรรค์ในการคัดลอกแต่มันไม่สามารถใช้งานพรสวรรค์ในการคัดลอกได้ในอนาคตเขาอาจจะสามารถตัดทิ้งร่างกายของนี้เมื่อใดก็ตามดังนั้นเขาต้องทำการถ่ายโอนทรัพยากรอื่นๆไปอย่างร่างกายของที่แท้จริงแต่โดยหลักแต่ร่างกายของนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาภายในปัจจุบันและด้วยการจัดหาทรัพยากรของพันธมิตรสารนิรันดร์รวมกับทรัพยากรของภูเขาโลหิตโบราณมันจะสามารถยกระดับความแข็งแกร่งของเย่เทียนได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้เขายังคงทำการศึกษาร่างกายทองคำในสวรรค์ต่อไปก่อนหน้านี้เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงแขนของเขาให้กลายเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์แต่ในตอนนี้เขาค่อยๆพยายามสร้างวิธีการในการสร้างร่างกายทองคำในสวรรค์เพิ่มเติมโดยต้องการใช้อวัยวะภายในและขาของเขาให้เปลี่ยนแปลงเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์และด้วยวิธีนี้ความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างจริงนอกจากนี้เย่เทียนได้ทำการค้นคว้าทักษะกระทำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์หากเขาสามารถสร้างทักษะรำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงขึ้นมาได้และสามารถสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงมันก็จะเป็นเรื่องดีสถานะของผู้สร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงนั้นมันสูงไปอย่างป่าแต่ถ้าหากคุณต้องการจะกลายเป็นปรมาจารย์ผู้กรำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงโดยหลักแต่คุณจะต้องมีความเข้าใจเพียงพอภายในอักขระทองคำในสวรรค์และอักขระสีดำในสวรรค์เนื่องจากอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงมันจำเป็นจะต้องใช้อักขระสีทองในสวรรค์และอักขระสีดำในสวรรค์ดังนั้นถ้าหากไม่มีความเข้าใจเพียงพอมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างวิธีการรอมการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงนั้นมีค่าเป็นอย่างมากถ้าหากเราสามารถกลายเป็นปรมาจารย์ในการรอมการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงเขาก็จะร่ำรวยมหาศาลและยิ่งไปกว่านั้นด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงความแข็งแกร่งของเขาก็จะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้เป็นอย่างมากเย่เทียนได้คิดกับตัวเองการเวลาที่ผ่านไปเย่เทียนพยายามครั้งและครั้งเล่านอกจากนี้ระดับความเข้าใจของเขานั้นยังสูงไปอย่างมากอีกด้วยเขาได้เชี่ยวชาญได้ถึงอีกของอัคระสีทองในสวรรค์และอัคระสีดำในสวรรค์มากมายและยังได้มีข้อมูลของภูเขาโลหิตโบราณ ดังนั้นในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จหลังจากที่ศึกษามานับครั้งไม่ถ้วนเขาได้เรียนรู้วิธีการหล่อหลอมอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์และในวันนี้เขาก็เริ่มสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงให้กับตัวเองและเพื่อจุดประสงค์นี้เขาจะทำการแลกเปลี่ยนวัสดุระดับสูงสุดจากภูเขาโรฮิโบราและพันธมิตรสารนิรันดร์จากนั้นจะทำการเริ่มสร้างซึ่งการสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงนั้นมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาหลายสิบหลายร้อยยุคโบราณและยังมีความเป็นไปได้ที่มันจะเริ่มได้อีกด้วยปรมาจารย์ในการทำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงบางคนอาจจะล้มเหลวใน10ครั้งเมื่อพวกเขาต้องสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงซึ่งมันทำให้การฝึกฝนนั้นล่าช้าไปอย่างมากแต่เย่เทียนมีร่างกายขนาดอื่นๆดังนั้นเขาจึงสามารถใช้ร่างกายขัดต่อในการทำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงโดยไม่ต้องล่าช้าในการฝึกฝนของตัวเองหลังจากนั้นไม่นานการลองกังอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงในครั้งแรกหลังจากที่เริ่มต้นไปเพียง3ยุคโบราณมันก็ได้ล้มเหลวและทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากรและวัสดุเป็นจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่ได้ย่อท้อในตอนนี้เขาไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรอีกแล้วและการทำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงให้มีความถูกต้องเขาก็คงจะต้องทำการทำกันต่อไปหลังจากที่เวลาผ่านไปอีกครั้งเย่เทียนก็ได้ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าและในที่สุดในการลองการครั้งที่16เย่เทียนก็สามารถสร้างหอกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงได้สำเร็จหอกเสมือนฟ้าเย่เทียนตั้งชื่อให้กับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงหลังจากที่ครอบครองหอกมือสวรรค์พลังโจมตีของเขาก็ได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากแต่เขาไม่ทำการเปิดเผยความจริงว่าเขาได้กลายเป็นปรมาจารย์การทำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงแต่ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นเรื่องรำคาญไปอย่างมากที่ปรมาจารย์คนอื่นจะขอให้เขาทำการช่วยกันอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงดังนั้นเขาจึงไม่ได้บอกใครในเวลาต่อมาเย่เทียนก็ได้ทำการทำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงสำหรับตัวเองต่อไปในคราวนี้เขาได้ทำการทำการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงประเภทกักขังซึ่งมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนดังนั้นเขาจึงได้สร้างวิธีการหลอมการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงประเภทกักขังขึ้นมาโดยเฉพาะหลังจากที่ทำการศึกษามาเป็นช่วงเวลาหนึ่งเย่เทียนก็ได้สร้างขึ้นมาสำเร็จเวลาที่นั้นได้ผ่านไปอีกครั้งหลังจากที่ล้มเหลวมาหลายครั้งเย่เทียนก็ประสบความสำเร็จในการหลอมการอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงประเภทกักขังและชุดเกราะส่วนตัวของเขาซึ่งมันสามารถหลอมรวมเข้ากับผิวหนังได้อย่างสมบูรณ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงนี้เย่เทียนได้เรียกมันว่าเกราะเสมอฟ้าการที่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงจำนวน3ชิ้นเย่เทียนก็รู้สึกว่ามันเพียงพอแล้วดังนั้นเขาจึงไม่ได้สร้างมันอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการสร้างร่างกายทองคำในสวรรค์หากเขายังคงทำการล้อมกันมาต่อไป เขาก็ควรจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนวัสดุมากมายได้แต่ในวันนี้เจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้เดินทางเข้ามาหาเขาคาราวะเจ้าแห่งสุนิรันดร์เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความเคารพในขณะนี้เจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าแห่งจุดจบเจ้าควรจะขาดแคลนหินต้นกำเนิดนิรันดร์แต่ในตอนนี้เรามีโอกาสที่จะได้รับหินต้นกำเนิดนิรันดร์เป็นจำนวนมากโอกาสอะไรจะนั้นเธอเย่เทียนเริ่มสนใจเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้กล่าวขึ้นมาว่าในสถานที่ที่ห่างไกลจากภูเขาโลหิตโบราณของพวกเราไปอย่างมากมันมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ถูกเรียกว่าอาณาจักรแห่งความโกลาหลอาณาจักรแห่งความโกลาหลนั้นทรงพลังไปอย่างมากด้วยความแข็งแกร่งของภูเขาโลหิตโบราณของพวกเราเพียงแค่อย่างเดียวก็เกรงว่าจะแข็งแกร่งมากกว่าพวกเรานับสิบเท่าและมีกองกำลังหนึ่งที่ถูกเรียกว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์กองกำลังดังกล่าวมีความทรงพลังไปอย่างมากและเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรแห่งความโกลาหลอีกด้วยในขณะนี้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ได้ทำการร่วมมือกันเพื่อทำการจัดเตรียมการแข่งขันของอาชญาระดับในสวรรค์ในอันดับสูงเจ้าจะสามารถได้รับรางวัลมากมายรวมถึงหินต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์อีกด้วยหลังจากที่เห็นได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากเจ้าแห่งสุนิรันดร์การที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ได้มอบทรัพยากรมากมายเพื่อจะแข่งขันในครั้งนี้พวกเขาจะรับประโยชน์อะไรเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้กล่าวขึ้นมาว่าจริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโอกาสข้างใจส่วนการแข่งขันของอาชญาระดับในสวรรค์นั้นจริงๆแล้วมันก็คือการคัดเลือกนั่นเองส่วนความลับอื่นๆข้าจะไม่สามารถบอกเจ้าได้ในตอนนี้การที่เจ้าจะเข้าร่วมถึงไม่นานมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าซึ่ง10อันดับแรกที่จะรับโอกาสข้างใจมันก็ไม่มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าเลยเพราะฉะนั้นเจ้าไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจมากเกินไปเพียงแค่รับรางวัลเป็นหินต้นกำเนิดนิรันดร์ก็เป็นพอแล้วเย่เทียนเข้าใจว่านี่เป็นเพราะเจ้าแห่งสุนิรันดร์ไม่เชื่อว่าเขานั้นจะไม่สามารถคว้า10อันดับแรกมาได้แต่ถ้าหากลองคิดดูดีๆแต่เขาเพิ่งจะกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์เขาจะสามารถติด10อันดับแรกได้อย่างไรเจ้าแห่งสุนิรันดร์ในครั้งนี้เป็นการแข่งขันของสัมปาและถ้าหากมีรากฐานการเพาะที่แตกต่างกันมันจะสามารถแข่งขันกันได้อย่างไรเย่เทียนได้ทำการสอบถามหากการแข่งขันนี้ขึ้นอยู่กับรากฐานการเพาะของตัวเองเขาก็คงจะทำการยอมแพ้ในทันทีมันมีสมบัติพิเศษที่สามารถทำให้ร่างกายของทุกคนอยู่ในระดับเดียวกันดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับรากฐานการเพาะเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้ทำการอธิบายถ้าอย่างนั้นข้าจะทำการขอตัวเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับเอาละข้าจะพาเจ้าไปที่แห่งหนึ่งเมื่อถึงเวลาซึ่งก็คือหลังจากนี้อีก 3,000 ลูกโบราณเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้กล่าวขึ้นมาเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผม เอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับแต่ว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ